เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะกลับมากับเกม Werewolf Online ฮะเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ อยู่ในค่ายของ Dino Online ตอนที่เราลงคลิปตอนนั้นเออ อันนี้ผมจะ มาลองเล่นกันนะ โดยผมเล่นไปก่อนนิดนึงอะอันนี้เล่นยังไม่ถ่ายคนนะ เนี่ยผมเล่นตัวนี้ มันจะมีหมาป่าอยู่ที่ อะไรวะหมาป่าแถวเนี่ยจะอยู่ที่ อะไรวะ แถวเขาแต่ที่อันนี้หมาป่าแถวหิมะนะฮะ มันจะแอบมามาโจมตีค่ายเราก็ได้ฮะหมาพวกนี้ หมาบางตัวจะไม่เหมือนกันนะเว้ยบอกเลย ถ้าสมมติอะไรวะ เช่นคุณคุณเป็นหมา อยู่อยู่หิมะใช่ไหม เออแล้วคุณไป อะไรวะหมาป่าที่ ป่าแล้งใช่ไหมเออ คุณอาจจะโดนลุมกระทืบทั้งทีมเพราะ เราไม่ใช่หมาสายพันธุ์เหมือนกันไงหมาป่านะเออก็ดูดิหมาป่าสายพันธุ์อันนี้หมาป่าอยู่แถวป่าอันนี้หมาป่าอยู่หิมะอันนี้หมาป่าพื้นที่ที่แห้งแล้งเออ ที่แห้งแล้งก็น่ากลัวเลยบอกเลย แต่ส่วนผมจะเล่นหมาป่าอยู่เนี่ยผมจะเล่นตัวที่มีแผลบาดเจ็บนะมันเท่ดี เท่หรือเฟี้ยววะตีตีตี แจ๊แจ๊แจ๊ เอา fuck you กูเพิ่งจะมาอีกก็ตายละ อืม เกิดอะไรขึ้นวะเพิ่งมานะนี่เพิ่งเล่นนะนี่ ไม่ได้เพิ่งเล่นหรอกเล่นเป็นหน้านี้แล้วเว็บสามแล้ว แล้วตายบ่อยเกินบอกแค่นั้น มันมาเกิดตรงแถวหมาป่าไงมันนี่ หมาป่าไอหมาป่านี้มันมาบุกมาฆ่าเราไงเข้าใจไหม มาบุกแถวแถวสายพันธุ์เราเลย ก็ต้องว อันนี้แผนที่ไปที่บ้านเราฮะเรากลับบ้านเลยก่อน โอ้โห เราจะกลับไปที่โฮมมูบ้านเรามั้ง หรือว่าจะเกมวะอย่าเพิ่ง แป๊บนึง เอาไอ้เหี้ยออกจากเกม โอ้โหสัตว์ลืมตัว เดี๋ยวแป๊บนึงฮะเราเข้าเกม โอเคฮะมา โอเคฮะเรากลับมาที่ของจริงฮะอันนี้ของจริงของจริง อันนี้หมาป่า อันถ้าเราเรียกเราเรียกร้องมาก็จะมา คือเรียกพวกเราหน่ะมาฆ่าสัตว์นะโดยมาอัพเวลไง เกมนี้มันก็เหมือนไดโนเสาร์แต่อันนี้มันคุ้นกว่า อุ้ยแรตเตอร์ไม่ใช่ แรดแรดแรดพูดผิดแรด เออ อันนี้ไปไหนก็ได้ฮะ มันจะมีหมาป่าวะมีหมาป่าที่ละ โอ้มีมีหมาที่ลาวาโอ้โห มีเยอะฮะน่ากลัวเลยบอกคำเดียว ถึงว่าสนุกมากฮะมันมีแผนที่มากกว่า มันมีแผนที่เหมือนไดโนเสาร์แหละ ไดโนเสาร์มันไปไหนก็ได้เหมือนกันแหละมันจะมีบอสหินด้วยใช่ไหมเออผมจำได้แต่ผมไม่ได้กดไอ้ตรงบวกให้ดูไงตรงแมปนะเออก็ขออภัยด้วย ไม่ได้กดตรงดูไอ้ตรงบวกไง เลือดเท่าไหร่ละ ให้เลือดเลยดิ เลือดสามเอง เห็นไหมเรียกมาแล้วมันจะวาร์ปมาทันที กัดช่วยกันนะ จะตายแล้วจะตายแล้วเร็ว เด็กเกียตายแล้วเฮ้ยกินหน่อยอ่ะเลือดเลือดน้อยเว้ย ไอ้สัตว์มึงเอาคนเดียวเลยนะมึง เอามาแบ่งเพื่อนดิมึง
Struggle with every step, and I cannot get away. But you were such a paradise, standing up a mile high.
ไอ้สัตว์นี่
Will you fall to give me strength? I can't see a reason
ไปต่อนะฮะ เดี๋ยวกลับก่อนเออ พวกเรียกอะ เลือดเหลือน้อยว่ะ ดูดิ อัพอะไรได้ปะ แล้วอัพความตีอ่ะ
Cause you lift me
อ่ะผมจะพาไปก็ได้แต่มันน่ากลัวนะ มันจะมีบอสอะไรเยอะมากผมจะพาไปดีกว่าอ่ะไปที่สนุกสบิแมน
bring you down, but your love is real.
I can see a reason to try to fight for
เออจริงเนี่ยความน่ากลัวฮะบอกเลยมีคนมาฟาร์มเนี่ย น่ากลัวบอกคำเดียว ไป เห็นไหมมันจะบอสน่ากลัวมากว่าแต่ละตัว แล้วต่อไปถ้าไปที่สโนของพวกแถวหมาป่า มันเป็นพื้นที่ของหมาป่าตรงนี้ เชื่อไหมไอ้พวกหมาป่าอื่นอาจจะชอบมาฟาร์มเหมือนกันเว้ยแต่มันต้องเป็นเขตของมันใช่ไหมเราก็ต้องกล้ามาอยู่แล้วฮะ มันน่ากลัวฮะแถวนี้ เนี่ยแถวหิมะฮะ
Struggle with every
มีมีเยอะเลยฮะบอกคำนี้
and I cannot get away. But you were such a paradise, standing up a mile high. Oh, you fall to give me strength.
อืมจะถูกตัว
Like a phoenix, born from the ashes. I take
อ๋อโอเคฮะแล้วก็ไปที่นู่นนะแถวแถวบ้านเราบอสบอสแถวบ้านเราฮะตรงนี้
Suffocate my spirit, 'cause I'm the king of my own.
โอเคฮะโอ้โหเนี่ยบอสแถวบ้านเราฮะน่ากลัวมาก เห็นมีคนมาฟาร์มเลย ดูเลือดดูเลือด น่ากลัวโคตรโคตรพ่อโคตรแม่ เนี่ยแถวนี้น่ากลัวมากบอส ไม่ใช่เลย อ่าก็ก็จะไปต่อฮะ ตรงกลางฮะกลางป่าสุดฮะ แนะนำเยอะเว้ยหัวคำเดียว เนี่ยมีโจระเข้ด้วยครับโอ้โห อี เค อี เค ฮะถ้าแปลกันนะเป็น อี เค ฮะ อี เค ฮะ อี เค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  กัดแรงเว้ย
Born from the ashes, born from the ashes, born from
ฟาร์มหน่อยแล้วกัน
Born from the ashes, born from the, from the, from the. You can't suffocate my spirit, 'cause I'm the king of my own throne, throne, oh, oh, oh. King of my own throne, my own throne. You'll never see me fall, fall. You'll never see me fall. Watch me reign.
ไอ้เหี้ยหมา นี่อะไรนะ เฮ้ยกระต่าย สวัสดีเพื่อนกระต่าย ไอ้สา เพื่อนกูก็อยู่ตรงนั้นนะ กูว่าใครนะตรงนั้น เพื่อนกูขอกินหน่อย ไปแล้วเพื่อนโชคดี โอ้หมาเขาผ่านหน้าเราเลยฮะ เฮ้ยอย่า ไปละเออ ไม่น่าเลยครับ ไอหมาจอกวีนฮะ เอาก็ไปต่อไปฮะเป็น เราจะไปป่าแห้งนะป่าแห้ง เนี่ยป่าแห้งไป ไปป่าแห้งต่อฮะ เนี่ย แถวเขตป่าแห้งนะฮะบอกเลย มีน้ำด้วยเว้ย ลงน้ำ หมาป่าน้ำอะแบกันนะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกเราไปตรงอื่นต่อนะ ต่อไปก็เป็นที่ของบอสนะ เนี่ยแถวบอสป่าแห้งสุดๆนะป่าแห้งจริงนะป่าแห้งอันเมื่อกี้มันเป็นแถวที่ฟาร์มที่ ที่ว่ายากหน่อยเขาว่า ยากที่ไม่มีใครมากล้ามาเลย เนี่ย เฮ้ยมีเพื่อนเราด้วย คือมีคนด้วย เฮ้ยเพื่อนมาเตี้ยพอดี เฮ้ยนี่มันบอสใหญ่นี่หว่า เฮ้ยมันอะไร โอ้หมายักษ์นี่ฮะถ้าให้เราอัพอันแรกเรื่อยๆหมาเราจะใหญ่ขึ้นนะนี่น่ากลัว อ่าก็ไปตรงอื่นต่อฮะต่อไปก็เป็น เออ ไปตรงนี้ต่อ เนี่ยป่าแห้งฮะ ก็เป็นที่ของสัตว์ไอป่าแห้งกันทั้งหมดแล้วแหละ โอ้โหมีซากไดโนเสาร์ด้วยฮะ มันซากไดโนเสาร์ เฮ้ยซากไดโนเสาร์จะ มาดูกันฮะ ใหญ่มากเลย เฮ้ยมีหมาป่าเราต้องย้ายที่นะฮะโอเคที่สุดท้ายฮะ นี่ฮะโอ้โหสุดยอดนะน่ากลัวมากเลยฮะ นี่คือเพื่อนเราฮะ เนี่ย โอ้โหเฮ้ยสวัสดีเพื่อนดาวดาวทองแดงฮะเฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ เฮ้ยมังกร โอ้โหมังกรอะ มังกรนะ จอห์นซีน่า ไอ้สัตว์เดอะแฟตชิบหาย ไอ้เหี้ยหมาเลยเว้ยไม่โคตรเดอะแฟตเลยเมื่อกี้ อุ้ยมังกรนี่เซตยาววางไว้เราต้องดูดีๆเนี่ยมังกรฮะมังกร มังกรมังกร เราต้องหมาเราต้องวิ่งเร็วด้วยฮะเพราะต้องการหลบหลีกฮะโอ้โหบินเท่ว่ะ เนี่ย เดี๋ยวฮะโอเคกลับที่ดีกว่า ก็ดูครบทุกที่แล้วนะเราก็กลับที่แล้วฮะ ต้องกลับที่ถิ่นของตัวเองนะห้ามกลับมาถิ่นของคนอื่นนะไปถิ่นของคนอื่นเนี่ยกินลาบเลยมึง อร่อยเขาบอกฮะ ก็ในไดโนเสาร์ก็มีฮะแต่ผมไม่เห็นในตรงบวกตอนนั้นก็ขออภัยด้วยนะ ตาผมไม่เห็นตรงขอบไงไอไอตรงถ่ายมันปิดนะ ไอไอตรงในไดโนเสาร์ก็มีฮะที่ที่ไอตรงบวกอ่ะบวกไปตรงแมทไหนก็ได้ฮะเออมันก็มีฮะ โอ้ยเหี้ยกัดคนอื่นมันกัดยั้งเลยนะ มึงดูมันกัดยั้ง หมาป่า เพชรทองแดง เอาแล้วก็สำหรับนี้ก็พอแค่นี้นะฮะก็แนะนำกันพอละเหนื่อยมากฮะที่พาไปแมทแต่ละแมทฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยให้ใจเล็กๆน้อยๆแก่ผมนะครับตอนนี้ see you again subscribe
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire.
เนี่ยหมาแต่ละถิ่นอันแรกหมาหิมะอันที่สองหมาแถวป่าอันที่สามเป็นหมาแถว เมืองแหล่ ก็ไปแล้วครับผม